อีกหนึ่งตอนที่พี่จ้านเขาออกอาการชัดมาก เพราะว่าใกล้จะปิดกองแล้ว ที่ยืนด้วยกันอยู่บนยอดเขาอะ แล้วผู้กำกับก็บอกว่า ตอนที่พวกเธอหันไปข้างหน้า พวกเธอสามารถยิ้มได้นะ น้องก็ยิ้มยิ้มกว้างเลย ผู้กำกับเขายิ่งแซวอีกว่า ยิ้มได้อีกยิ้มกว่านี้ได้อีกนะ น้องก็ไม่ใช่แค่ยิ้มนะทีนี้หัวเราะเลย โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าคนข้างๆอะไม่ได้ยิ้มด้วยเลย จนจังหวะหันมานั่นแหละเห็นพี่เขาน้ำตาคลอเบ้าแล้วน้องก็เลยหุบยิ้มทันทีเลย แล้วพอจากนั้นก็ผู้กำกับว่าเออไปนั่งรอฝั่งนู้นจะได้เข้าฉาก จังหวะที่หันไปอ่ะ พี่เขาก็พูดออกมาบอกว่า พวกเราสองคนคงไม่ได้ยิ้มแบบนั้นอีกแล้วเนาะ ก็ประมาณว่าถ้าปิดกองแล้วอะเราก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วมั้ง แต่สำหรับน้องอะเขาไม่ได้เศร้า เพราะว่าเขาคิดว่าจบกองไปแล้วเขาก็ยังติดต่อพี่อยู่ เขายังถามพี่อยู่เลยว่าเออถ้าเกิดไปปักกิ่งแล้วอะบอกผมด้วยนะ ว่าพี่อยู่ที่ไหนคอนโดไหนชั้นไหนห้องไหนบอกผมด้วย แต่ในมุมมองพี่จ้านเราก็เข้าใจนะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เขาเทหมดหน้าตักเลย ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ไม่ดังก็คือเขาบอกเขาจะไปขายเบเกอรี่แล้ว เพราะตอนนี้เขาอายุ 27 ปีแล้วอะแล้วเรื่องนี้ตอนที่ถ่ายทำมันก็การันตีไม่ได้เลยว่าเรื่องนี้มันจะดังไหม วันที่เศร้าก็มีแล้ววันที่เหวี่ยงก็มีนะ อันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งที่ถ่ายฉากเนี่ย ก็คือฉากเนี่ยพี่เขาวีนเขาบอกว่าทำไมอะทำไมหลานจ้านเธอทำหน้าเย็นชาขนาดเนี้ยเสมอลืมมากเลยเธอไม่มีความรู้สึกอะไรหรอ เดินจากกันเนี่ย เธอจะต้องรู้สึกมั่งสิ แต่นี่เธอทำหน้าเหมือน เธอจะรีบถ่ายละครให้เสร็จแล้วจะรีบไปขี่มอไซค์อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวคอยดูนะ ฉันจะไปขายมอไซค์เธอให้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วผลก็คือน้องขายมอไซค์จริง ๆ ในงานแฟนมิตเนี่ยเห็นไหมพี่เขาถามเธอขายมอไซค์ไปหรือยัง แล้วปินก็ถามด้วยนะว่า ตอนนี้เธอมีมอไซค์กี่คันนะสี่คันเหรอ น้องบอกว่าสี่ที่ไหนล่ะ เหลือสามแล้วขายไปแล้วคันหนึ่งไง แล้วคันที่ขายไปอ่ะเป็นคันใหม่เอี่ยมด้วยนะ เพิ่งจะซื้อมา เพิ่งจะขี่ไปนิดเดียวเอง คือขี่จากโชว์รูมมาที่บ้านประมาณนั้นอะคนที่ซื้อไปคือโชคดีมาก ได้รถคันใหม่เลยอะใหม่เอี่ยมเลย หลังจากนั้นคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจเกี่ยวกับมอไซค์ก็นี่เลยจากคุณพี่เลย จะซื้อผ้าบงผ้าเบรกก็ต้องให้พี่อนุมัติก่อนนะคะ แล้วเอ็นดู น้องบอกว่าเลยนะ เงินสดอยากได้เงินสด เงินสดที่มาในรูปแบบเหรียญ เหรียญร่วงเต็มพื้นเลยตอนกระโดดอะแม่ๆเขาก็แซว